สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงกับตอนแรกวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะบรรยากาศคึกคักพอสมควรอยู่พี่น้องงัวหลายเบิ่งบรรยากาศพี่น้องงัวหลายการซื้อการขายคล่องพี่น้องนายฮ้อยนายห้างมาเยอะพี่น้องเนาะมาเยอะมาลัดซื้องัวเนื้อแล้วพี่น้องส่วนใหญ่จะเป็นสายขุนสายเข่าคอกขุนเนาะพี่น้องเนาะงัวแบบผู้น้อยหลายหลายพี่น้อง อ่าหมื่นกลางๆงัวหมื่นกลางๆนี่หลายเป็นสเปคของนายห้างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาจากอุบลแน่สุรินทร์แน่นะพี่น้องเนาะร้อยเอ็ดแน่นะพี่น้องเพิ่นมาหลายศรีสะเกษนะพี่น้องเนาะส่วนใหญ่จะมาสายนี้นะพี่น้องเนาะอ่าก็มาซื้อมาขายกันหลายพี่น้องให้ห่างรถพ่วงคุณเอาขึ้นรถแล้วก็มีเอาเข้าคอกก็หลายพี่น้องคอกจะอยู่ทางไหนพี่น้องอ่ะมึงหันลืมพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่คอกอยู่คอกหลายพี่น้องคอกเต็มเลยพี่น้องเพิ่นซื้อเพิ่นขายกันอยู่ตลาดเพิ่นก็ จูงเข้าไปขังอยู่ในคอกเลยพี่น้องเนาะขังอยู่คอกอ่าเพื่อจะเตรียมขึ้นรถ อันนี้คือได้ห่างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะราคางัวมื้อนี้ จะขยับบ่บ้านสว่างงัวงามเฮาสิอาสาพาพี่พี่น้องสำรวจเนาะพี่น้องเนาะ แม่นของนายฮ้อยบ่นี่
แม่นครับ
เปิดจักบาทครับตัวนี้
สามหมื่นสามครับ
สามสิบสาม อุ้ยเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ก็ยังได้เด้พี่น้องเนาะสายพอพัฒนาสายดังฮู้พ่อเพิ่นบ่ครับนี่
บ่ฮู้ครับผมก็ซื้อเพิ่นมา
บ่ฮู้เนาะแต่ว่าพ่อดังอยู่เนาะ สามหมื่นสามพันห้าร้อยแม่นบ่สามหมื่นสามพันห้าร้อยโตบ่น้อยนี่พี่น้องโตบักใหญ่เหลี่ยมโตดีถือว่า บามันเต็มโตเลยพี่น้อง
บามัน
เนาะบามันเต็มโตลามลึก เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อคุ้มฝูงยังได้เลยพี่น้องเบื้องต้นโตแข้งขาใหญ่พี่น้องแข้งขาใหญ่สายพ่อดัง อ่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้พ่อธรรมดานี่ถือว่าพ่อหลอด บักงามเลยพุ่นล่ะเพราะว่าลูกเพิ่นใจดีสามสิบสามห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ผมเลยมาแปดโตวครับ
โอ้ยแปดตัวบ่ธรรมดาพี่น้องได้ขายจักตัวล่ะ
ยังอยู่ครับ
โอ้ยังอยู่เพิ่นได้มามีแต่รุ่นใหญ่เนาะ รุ่นใหญ่ ได้ห่างเพิ่นมีหลายรุ่นพี่น้องรุ่นใหญ่ยังสิกะมัก รุ่นหมื่นกลางหมื่นรุ่นสองหมื่นรุ่นสามหมื่นแล้วแต่ในห้างเพิ่นมาสเปคใดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสเปคนี่สามสิบสามห้าร้อยก็มีอีกในคนละในห้าง ตัวนี้ขุนง่ายขุนพร้อมออกตลาดเนาะ ตัวนี้ตัวนั้นจักบาทครับตัวนั้น
สามหมื่นพันครับ
สามหมื่นหนึ่งพันตัวนั้นพี่น้องงัวเพิ่นได้มามีแต่ไอ้ได้อายุ บักใหญ่อีหลีเท่าใดนั่น
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าอุ้ยหัวใหญ่ตัวนั้นสามสิบห้าพี่น้องบ่น้อยเด้พี่น้องตัวนี้โครงสร้างก็ดี สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้อุ้ยพูดอ่ะ เบิ่งโครงสร้างพี่น้องสูงร้อยห้าสิบได้ได้โครงสร้างสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้อันนั้นก็เป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อคุ้มฝูงได้เด้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมาขายเป็นราคาขุนเนาะราคางัวขุน
ราคา
ราคางัวขุนแต่ว่าเฮาเอาไปเฮ็ดพอคุ้มฝูงได้เด้พี่น้องตัวนี้
ได้ครับ
ได้พอคุ้มฝูงได้เพราะว่าถือว่าสายพันธุ์พัฒนามาแล้วตัวตันตันงัวบ้านเฮาเท่าใดนั่นตัวนั้น
สามหมื่นหากัน
สามสิบห้าคือกันมันตันดีเนาะตัวนั้นเนาะ
ครับ
ตันดีถือว่าอายุได้พี่น้องตัวนั้นนายห้างเพิ่นจะมักประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะตันดีนี่สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ตัวนี้ตันใหญ่ตันออกพี่น้องสุดยอดเลย โอ้เพิ่นได้มามีแต่งัวงามพี่น้องนี่นอนอยู่นี่ก็มี <coughs> มีแต่งามเนาะได้มาเนาะถือว่างัวงามนี่พี่น้องพูดอ่ะตัวนั้นก็งามเท่าไหร่คือนั่น
สามหมื่นพัน
โอ้ตัวนี้สามหมื่นหนึ่งพันยาวเด้พี่น้องตัวนั้นยาวสามหมื่นหนึ่งพันโอ้พี่น้องตัวนี้เท่าไหร่นี่
นี่สองหมื่นหก
โอ้ตัวนี้สองหมื่นหกตัวนี้ถือกว่าหมู่สองหมื่นหกพันกับบ่น้อยพี่น้องกับบ่น้อยแต่ว่าตัวนี้เบิ่งเบิ่งโตตัวนี้พี่น้องตะนอก หลังตรงแล้วก็ยาวเออตัวนี้สำหรับพอพันธุ์ได้สบายเลยเบิ่งองศา องศาเครื่องเพิ่นได้เลยพี่น้องเขาเอิ้นว่าผสมติดง่ายงัวแนวนี้พี่น้องผสมติดง่ายเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้เพราะว่าสายพัฒนาแล้ว สามหมื่นกับ หนึ่งพันบาทตัวนี้หนึ่งพันบาทโอ้ สูงสูงเหรอครับนั่น
ราคาเดียวกันครับสามสามหมื่นหนึ่งพัน
อ๋อ สามหมื่นหนึ่งพันราคาเดียวกันเบิด มีมีมีอ่าตัวนั้นสามหาข้อมูบักใหญ่เนาะ
ครับ
ตัวตัวนี้ก็งามอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
สองสามสามหก
สองสามสามหกถ้าผู้ใดสนใจตัวนี้ผมนำเสนอว่าอยากเอาไปให้เป็นพอขอกพอขายพอพันใดเลยพี่น้องสามสิบสามห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ เนื้อหนังดีที่ต้นโตดีพี่น้องตัวนี้สายพัฒนาตัวนี้ยาวพี่น้องนี่ลักษณะคือยาวพอพันแต่ว่าสีออกเม็ดกับเปลือกเหนียวสีบ่เข้มปานตัวนี้ตัวนี้สีใดเนาะแต่ว่าตัวนี้สีออกเม็ดกับเปลือกเหนียวก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเบิ่งเขาแต่งได้นี่พี่น้องเขาแต่งมาให้เรียบร้อยบามันลูกผสมบามันแล้วเรียบร้อยพี่น้องปลายไข่ดำปลายเครื่องดำได้เลยพี่น้องโบดเต็มพิกัดของเพิ่นอ่ะยาวตัวนี้ยาว ต้นโตดียาวพี่น้องพูดอ่ะยาว งัวแนวนี้ได้ให้เนื้อดีเนาะมันยาวเนาะมันยาว ขอบคุณเพิ่นจะมากนะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมเริ่มถามตัวเราเพิ่นมาจากไส
ตะการครับ
บ้านใดฮึ
หน่วยฝ่าย
โอ้บ้านห้วยฝ่ายพัฒนาเพิ่นพี่น้องตาการพืชผลห้วยฝ่ายพัฒนาเพิ่นได้มาสเปกสูสีกันเลยพี่น้องมีแต่สามขึ้นมีตัวนี้สองหกตัวเดียวพี่น้องนอกนั้นสามหมื่นขึ้นโอเคมันมานครับผม อ่าอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว อ่ะบ้านสว่างงัวงามเฮาพาพี่พาน้องมาเลาะชมอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวสิไปอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะไปอีกโซนหนึ่งนี่งัวเพิ่นเบิดได้สามหมื่นสเปกสามหมื่นเบิดพี่น้องทางนี้ อ่าไปได้บ่น้อทางนี้ <laughs> บ่ได้ใส่บูทมามื้อนี้สิไปได้บ่น้อพี่น้อง <coughs> ย่างไปอีกโซนหนึ่งเป็นโซนงัวงามถ้าบ่มีเดี๋ยวก็จะปิดคลิปเนาะพี่น้องแต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นอยู่โซนทางนี้พี่น้องเป็นโซนงัวงาม อ่ะมาเบิ่งโซนงัวงามเพิ่นทางพี่พี่น้อง บ่ฮู้เพิ่นขายเบิดบ่มื้อนี้ ไปได้บ่น้ออ่ะ บ่ฮู้ว่าไปได้บ่พี่น้องจะพยายามไปทางนี้ อ่ะผ้ายางผ้าเลาะเด้พี่น้องนี่งัวงามจะอยู่ทางพี่ มีบ่มีอยู่พี่น้องมีอยู่ อ่ะเดี๋ยวจะไปชมราคาเนาะพี่น้องอู้ตัวบางไงเพิ่นได้ขายแล้วตัวนี่ ถือว่าได้ขายแล้วนี่เห็นเห็นเขียนสัญลักษณ์ได้ขายแล้วพี่น้องอู้ยใหญ่เป็นพอพันธุ์บักใหญ่พี่น้องแต่ว่าได้ขายแล้ว เขียนแล้วพี่น้องเวียดนามหอยเวียดเอาไปแล้วพี่น้องตัวนี้ ถือว่าไปเขาเวียดแล้วพี่น้องตัวนี้ บ่ฮู้ว่าจักบาทอุ้ยถ่าย อุ้ยใหญ่แห้งพี่น้องตัวนี้หอยเวียดเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องพูดน่ะ ต้นโตอุ้ยพูดน่ะใหญ่แห้งพี่น้อง ใหญ่แห้งอ่ะ อันนี้บ่ฮู้ราคานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มาเบิ่งตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง <coughs> จักบาทครับตัวนี้
สี่หมื่นสาม
สี่สิบสาม อ่ะแม่นซาโลเล่ผสมบ่ฮึผสมเนาะผสมเล่ บุ้ยบ่น้อยเลยพี่น้องสี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้งัวบักใหญ่ห้อยเวียดเพิ่นให้เท่าใดแล้ว เหลืออยู่สามใกล้สิได้กันแล้วตัวนี้ ใกล้สิได้กันแล้วสี่สิบสาม เพิ่นให้สี่หมื่นแล้วสี่สิบสามเพิ่นอยากได้ยาวอาลาดนี่คือสัญลักษณ์ของเออคือเอกลักษณ์ของซาโลเล่ยาวเนื้อดีตนโตดี ห้อยเวียดเพิ่นกำลังมา ตอมมันใหญ่มันงามดีพี่น้องพุ่นน่ะ ยาวเนาะตนโตดี อายุก็ได้ โอเคเลยอ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่งงัวใหญ่พี่น้องเบิ่งงัวใหญ่ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะงัวทางพี่พี่น้อง เพิ่นเอาผูกไว้โอ้ตัวนั้นแม่นั่นแม่พันธุ์อยู่บ่เนาะแม่พันธุ์อยู่บ่ หรือเพิ่นมาขายเป็นสายเนื้อไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะงัวงาม อู้ยพี่น้อง งัวงามเพิ่นพี่น้องสายพัฒนาแม่แยกลูกมา อู้ยแม่แยกลูกบักใหญ่พี่น้องต้นโตดีๆงาม เป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยแม่สาวอยู่มั้งพี่น้องแม่สาวอยู่ <coughs> ตัวนี้เปิดจักบาทลูก ขายไปเท่าไหร่ฮึ สามหมื่นกว่าเนาะ แม่แยกลูกบ่ โอ้มันแยกลูกมันตีเป็นสายเนื้อแล้วเนาะ สามหมื่นกว่าพี่น้องงัวตัวนี้สามหมื่นกว่า ตัวเขานี่แหละลูกเขางามๆนี่ โอ้ของผู้ใดเนาะโอ้มาเบิ่งเขาแม่นี่พี่น้องแม่นบ้าน นี่งัวบ้านแต่ว่าเขาคือกวางคือแพะไปเบิ่งเขางัวตัวนี้พี่น้องคือกวาง แต่ว่าแม่บ้านๆเฮาไทยจี้เฮาพี่น้องแต่ว่าเขาแปลกพี่น้องเขางามเพิ่นผูกไว้พี่น้อง บ่เห็นเจ้าของเพิ่นคันเห็นเจ้าของสิถามราคาอยู่งัวเขางามพี่น้อง เขาสวยเขางามพี่น้องตัวนี้ เขางามดีอ่ะทางที่ถือว่าเป็นงัวงามสายงัวงามแต่ว่านี่แม่สาวตัวนี้พี่น้อง ของเขาเจ้าอ่ะเพิ่นผูก อุ้ยพอบักใหญ่ พอพันธุ์บักใหญ่มาเบิ่งพี่น้องพอใหญ่ๆเพิ่นจะขายไปเท่าใด เอ้ยพี่น้องใหญ่ดี ปาดพอพันธุ์บักใหญ่พี่น้องอุ้ย จักบาทให้ใหญ่ๆนี่ เพิ่นขายไปห้าหมื่นปื้ยพี่น้อง ปาดเพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องห้าหมื่นปาด ใหญ่แห้งพี่น้องป๊าดหัวห้าหมื่นใหญ่ครับพี่น้องพูดอะใหญ่แล้วราคามันก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะราคาจะสมมุติว่าเราเทียบกับงัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งงัวน้อยงัวประมาณนี้นี่ สามหมื่น ได้นี่กับงัว ห้าหมื่น ตัวมันบักใหญ่เลี้ยงมาหลายมันโดนแล้วพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นขายงัวน้อยดีกว่างัวใหญ่พี่น้องราคาได้อ่ะเอาเบิ่งตัวนี้เพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องซาโลเล่แม่เพิ่นขายไปจักบาทครับตัวนี้เท่าไหร่ก่อน หมื่นหก โอ้แม่สาวตัวนี้ หมื่นหก พี่น้องแต่เพิ่นตีเป็นสายเนื้อพี่น้อง หมื่นหก ซาโลเล่แม่พันธุ์ซาโลเล่เพิ่นขายไปแล้วให้เวียดนามไปแล้วพี่น้องขายแต่แต่พอทันลงรถพี่น้อง หมื่นหก เพิ่นขายไปแล้วโอ้ต้นโตดีอยู่อันนี้คือราคางัวมื้อนี้เด้พี่น้อง หนึ่งหมื่นหกพัน ราคางัวมื้อนี้อ่ะถือว่าก็พอซื้อเนาะพี่น้องเนาะพอซื้อถ้าเป็นแม่พันธุ์ซาโลเล่ทอนี่ หมื่นหก นี่พอซื้อเลี้ยงนี่พี่น้องพอซื้อเลี้ยงอันนี้สอบถามทั้งราคางัวที่เพิ่นขายไปนำแล้วก็ทั้งที่บ่ทันได้ขายเนาะพี่น้องเนาะเปิดไว้เท่าใดแล้วก็จะขายเท่าใดอ่าผมจะพาพี่พาน้องออกเลาะอ่าสำรวจเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอืมอ่ะรับชมไปนำพี่น้องเนาะย่างไปนำพาย่างพาเลาะกับประชาสัมพันธ์ไปนำเนาะพี่น้องเนาะประชาสัมพันธ์ไปยังเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะการลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตจากรัฐบาลเพิ่นวันที่หนึ่งสิงหาดีเดย์นะพี่น้องเนาะหนึ่งสิงหาหกเจ็ดดีเดย์ก็อย่าลืมนะพี่น้องฟังข่าวฟังข่าวติดตามข่าวติดตามข่าวมือฮื้อนะพี่น้องเพิ่นจะประกาศหลักเกณฑ์ต่างๆนะพี่น้องเนาะเพิ่นจะประกาศหลักเกณฑ์ต่างๆเฮาอ่ารอมานานก็อย่าลืมติดตามข่าวก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะติดตามข่าวอ่าอย่าพลาดโอกาสเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจังใดก็เงินหมื่นบาทบ่น้อยเนาะพี่น้องเนาะเฮาเอาไปใส่ในค่าครองชีพต่างๆตามหลักเกณฑ์ที่เพิ่นอ่ากำหนดมาให้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็รอชมไปเนาะพี่น้องเนาะรอฟังเหตุการณ์รอฟังข่าวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องอ้าวสิพาย่างไปนำเว้าไปนำพี่น้องเพราะว่าต้องรอจังหวะให้นายฮ้อยเพิ่นอยู่โตซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้นายฮ้อยเพิ่นอยู่โตซะก่อนอ่ะนี่เพิ่นผูกไว้ได้ขายแล้วบ่ครับนี่ยังอยู่บ่โอ้เพิ่นบ่ได้ขายเปิดเท่าใดให้ลูกโอ้เอ้ามันของขา <laughs> มันคือเจงยืนสามขาคือเจงแต่ยืนสามขาโอ้ <laughs> โอ้อ๋อนี่สิสิสีโคมตัวนี้อืมโอ้แมวไงบอนเพิ่นเป็นสัตว์บ่สงสัยเป็นสัตว์แล้วผู้น้อยนี่จักบาทลูกสองสี่โอ้สองสี่พี่น้องอุ้ยราคาก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง สองหมื่นสี่พัน เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไสให้ลูกอำนาจเจริญ สองหมื่นสี่พัน เพิ่นเปิดไว้พี่น้องบักผู้น้อยมันคือไปอยู่ในคอกดีแท้หรือตัวแม่ไล่เพิ่นมึงหันนี่ <laughs> อยู่ในคอกดีดีพี่น้องพูดน่ะมาเพิ่นย้านงัวแม่ สองหมื่นสี่พัน โอ้ต้นโตดีเด้อพี่น้องเป็นตาอยู่พี่น้องเนาะเป็นตา สองหมื่นสี่พัน เพิ่นเปิดไว้นี่คือราคางัวเพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเนาะ สองหมื่นสี่พัน ย่างต่อนะพี่น้องเนาะ เบิ่งราคางัวไปนำ ตัวนี้เปิดจักบาทครับ เปิดจักบาทในตอนนี้
สองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้าร้อยแม่สายเท่าเป็นสายเนื้อเนาะสายเนื้อเพิ่นแยกลูกมาสองหมื่นสามพันห้าร้อยแม่แม่บักใหญ่เด้พี่น้องเดือนนี้ราคางัว
สองหมื่นสามพันห้าครับ
เพิ่นอัปเดต
รอดบ่ได้ครับ
อืม
โอ้ยครับ
<laughs> เพิ่นว่าหลอดเท่าใดก็สอง
เพิ่นว่าให้รอดสอง
โอ้ งัวตัวบักใหญ่หลอดสอง แบบนี้ต้องต้องเปิดราคาไว้หลายๆ <laughs> หลอดสองว่าซั่นงัวตัวบักใหญ่พี่น้องอันนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องแม่บักใหญ่ต้นโตดีดีขอบคุณหลายๆครับผมอ่าย่างต่อพี่น้องเบิ่งราคางัวไปนำซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง อัปเดตราคางัวไปเพิ่นโอ้พ่อพันธุ์บักใหญ่ก็มี เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายช่วงนี้อยู่โซนนอกอยู่ซะก่อนเด้อพี่น้องบ่ทันได้เข้าโซนในยังอยู่โซนนอกอยู่พาย่างชมเนาะพี่น้องเนาะชมบรรยากาศไปนำ เพิ่นได้ขายแล้วเด้อพี่น้องตัวนี้เพิ่นได้ขายแล้วเพิ่นจูงไปถือว่าเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มเอาเอาไปเข้าคอกเพิ่นได้ขายกันแล้ว เพิ่นได้ขายกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พาย่างเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศ ถ้าเบิ่งตามโซนนอกนี่ถือว่ายังบางอยู่พี่น้องถือว่ามื้อนี้บาง ราคางัวสิเป็นจั่งใดสิขยับบ่แต่ว่าผมเบิ่งมาจากตัวเมื่อกี้นี่ถือว่าขยับเด้พี่น้อง สองหมื่นสี่พัน ตัวผู้น้อย ก็ถือว่าถ้าแต่ก่อนนี่ บืนใส่สองนะพี่น้องเนาะซุมื้อนี้ สองหมื่นสี่พัน ก็ถือว่าโอ้ราคาใช้ได้พี่น้องนะราคาใช้ได้ อันนี้เป็นโซนของกุดชุม อัน นายฮ้อยเพิ่นก็ลืมแต่ชื่อเพิ่น <laughs> นายฮ้อยนายหยังก็นายมอด นายมอดนายฮ้อยมอดจากกุดชุมอ่านายฮ้อยมอดจากกุดชุม ผู้น้อยนี่จักบาทครับผม
สองหมื่นกว่า
สองเท่าใดฮึ
สองสาม
สองสามพี่น้องตัวนี้สองสามเพิ่นอยากได้สองสาม แต่ว่าสีออกนวลๆจักหน่อยท้องดีอ่างดีโมดโพนดีนะพี่น้องสองสามเพิ่นอยากได้ นายฮ้อยเวียดท่านมาให้แล้วบ่
เพิ่นให้ตัวละสองหมื่นเอ็ด
โอ้ให้สองหมื่นเอ็ดก็ใกล้กันละตัวละเนาะต้นโตดีตัวใหญ่พอสมควรอยู่พี่น้องบักผู้น้อยสายเนื้อสายขุนตัวเดียวนี่บ่ได้มา หรือตัวนี้บ่อ้อตัวนี้เท่าใดนี่ ตัวนี้ใหญ่เด้นี่เนาะตัวนี้อยากได้เท่าใด
ได้สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องใหญ่เด้พี่น้องตัวนี้ต้นโตดีเนื้อหนังดีอ่ะลูกพอพอลูกมีเรามีก่อเขาเอิ้นว่าลูกหลอดเนาะลูกพ่อหลอดแน่นอนงัวตัวนี้พี่น้อง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เพิ่นอยากได้แต่ว่าเพิ่นก็เปิดไว้แล้วเนาะจักหน่อยในห้างเพิ่นก็มาต่อคันประมาณนี้ส่วนใหญ่ในห้างเพิ่นสิมีสเปคเพิ่นเด้หลังในห้างเพิ่นมาเพิ่นก็อยากได้หมื่นกลางๆลางคนก็ สองหมื่น ต้นๆเพิ่นว่าเนาะอันคันสองต้นๆเพิ่นสิต่อใส่ของเพิ่นตัวนี้ประมาณแต่ว่าเพิ่นอยากได้สองห้าห้าพันตัวนี้จึงสองสามบ่ฮึโอ้
ครับครับ
สองสามเนาะตัวนี้เพิ่นได้มาสองตัวบักผู้น้อยสองตัวราคาก็พอฟังนี่พี่น้องราคามื้อนี้อันเฮาว่าคันเฮาได้ขายสมมุติผมว่าสองสี่นี่สมมุติเด้
ครับครับ
ว่าได้ขายดีบ่
ได้ขายดีอยู่ครับ
ดีอยู่เด้เนาะคันได้ซ้ำนี่เนาะถือว่าราคา
ไม่ได้เหมือนมาครับ
ผมว่าราคาก็เป็นไงในห้างได้เยอะหรือยังวันนี้
ยังครับ
ยังบ่ในห้างจากเพชรบุรีเพิ่นได้
ยังรออยู่
เพิ่น ยังรออยู่มื้อนี้ส่วนใหญ่เพิ่นจะรอเบิ่งซะก่อนเพิ่นจะรอเบิ่ง
แม่นแม่นบ่ซื้อ
บ่ทันซื้อเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆในห้างเพิ่นจะเลาะเลาะเลาะไปมื้อหรือยังแลงๆเพิ่นจึงมาซื้อหรือมื้ออื่นจังซั่นเพิ่นจังจะซื้อเพิ่นจะเลือกซื้อมาจากไสล่ะครับนี่
อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ
บ้านใด
บ้านคำเมกตำบลตุ้มแก่ยโส
ห่วยอยู่บ้านคำเมกนี่ตัวนี้
แม่นแม่น
บ้านตระกูลสมหวัง
แม่น
บ้านผมตระกูลมาจากทางพุ่นฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อนามสกุลสมหวังมาจากทางพุ่นล่ะบ้านคำเมกบ้านน้องอีฝ่าคำเมกน้องเป่าดอนกระย่อมมาจากทางพุ่นเนาะทางเดียวกันบ้านคำเมกเออแต่ว่าเป็นขุนๆหนายเด้
โอ้ยมาบ่เซามาทุกอาทิตย์นั่นล่ะผมก็คุ้นหน้าเจ้าอยู่
ฮะ แม่นบ่บ่คนบ้านคำเมกนี่ตะกี้ผมเป็นวัยรุ่นไปเอาบุญไปนอนอยู่พุ่นเด้
เราอยู่บ้านไหน
บ้านคำเมก บ้านพับนี่แหล้วมีพี่น้องอยู่บ้านพับอยู่บ่
นี่แหละเนาะหมู่ด้วยกันพร้อม
ผู้ใด
เขาบอกโก
นั่นต่อโกซื้อเรื่องบ่
แม่น
นั่นเจ้าซื้อเรื่องบ่จังว่าเบิ่งคุ้นๆหน้านี่เรื่อง
เออ
คือกันกับผมเนี่ยต่อโกนี่คือกันกับผม
อดกับหมู่ด้วยกัน
ต่อโกฮะ
อดกับหมู่ด้วยกัน
เออไอ้อูดโกก็ไปนอนอยู่พุ่นแล้วแต่จีเรื่องผู้ใดแน่หลายคนอยู่หมู่อ้ายหมู่ชายต่อยมวยแต่จีก็ไปนอน
ผมไปนอน แม่นแม่น
อยู่พุ่นแล้วแต่จีอ่าอยู่มันคำเมกสองคืนสามคืนพุ่นเด้แต่จีมีบุญโอ้อ่ะมาพ่ออ้ายชายสมัยเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นไปอยู่บ้านลาวได้แต่จีอาบน้ำกินอยู่พุ่นเด้
ผมไปนอนอยู่บ้านผม แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น
นอนเนาะโอ้ยไอ้เรื่องไอ้เรื่องนี่จื้อได้ล่ะเดี๋ยวสิไปเว้าให้ต่อโกฟังเออ
มาตรวจ
เพิ่นก็เบิ่งคลิปอยู่เด้เดี๋ยวเพิ่นอาจจะเห็นหน้าเด้จะว่าเห็นผมว่าเอ้าคือคุ้นๆโอ้ยยังคือเก่าอยู่เด้ยังคือเก่าอยู่
ห่างแยนกันกับหมู่พับหลายมันพับมันน้อง
หกสิบกว่าแล้วเด้เนาะ
หกสิบเจ็ดแล้วเด้
โอ้ หกสิบเจ็ดแล้วนั่นพอกันกับอ่าลุงโกเป็นอ้ายเป็นอ้ายอีหลีอ้ายชายเลยต่อโกเป็นอ้ายผู้เป็นอ้ายอ่าโอ้
เอาเจ้าน้องคนน่ะสิ
น้องแล้วน้องคักๆชิงๆนี่เด้ลูกพ่อใหญ่สิหา
ไปที่หากับคนฟังมันเขาเพียงหมดละที่
บ้านน้องต่อครับแม่มาจากพุ่นละโซนทางพุ่นเลยอ่าบ้านเดียวกัน
มันก็
<laughs> พี่น้องอ้ายชายนำได้มาสองตัวเนาะ
แม่น
โอ้นั่นเพิ่นเพิ่นจูงไปหันแล้วเพิ่นอยากได้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เลี้ยงประจำบ่เลี้ยงงัวอยู่บ่
นี่ตัวงัวเลี้ยงงัวขาย
มีตลอดอยู่ โอ้ขายกับมาตลอดมาประจำเนาะโอ้ผมออกถ่ายทำให้ ไทบ้านเพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็เบิ่งช่องผมเพิ่นลางคนเพิ่นอยากได้เพิ่นก็โทรมาหาจังซั่นน่ะโทรมาต่อรองหรือให้ไปส่งหรือเพิ่นมาเอาเองจังซั่นประมาณนั้นแฟนคลับแฟนเพจเพิ่นก็อยากได้ ฝากเบอร์โทรเนี่ยจำได้บ่เบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์ แปด สี่
สามหนึ่งสาม
สาม หนึ่ง สาม
หกหกศูนย์สอง
หก หก ศูนย์ สอง ไอ้เรื่องถือว่าห้อยเรื่องบ้านคำเมฆตำบลทุ่งแต่เนาะยโสธรเฮา โอ้อ้ายชายบ่พ้อกันประมาณ โอ้ย
สามสิบ
สามสิบสี่สิบปีได้ <laughs> ยังจื้อเข้าหน้าได้ผมจื้อได้เด้โอ้จื้อหน้าได้อยู่
คือน้องนุ่งบ่ได้แล้ว
โอ้เนาะจื้ออ่านแม่นอยู่ผู้ใหญ่อาจจะจื้อผู้น้อยบ่ได้แต่ว่าผมจื้อได้อยู่เออ
ฟังน้องแพงอยู่
เออแม่นแม่นไปนอนอยู่พุ่นแล้ว ผมก็ลืมก่อนตัวล่ะอันนี่งัว เพิ่นเปิดไว้ สองหมื่นสามพัน พี่น้อง สองหมื่นสามพัน ตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เมื่อกี้นี่พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดเอาไปเข้าคอกขุนก็โทรมาฮะห้อยเรื่องได้ไอ้เรื่องบ้านคำเมฆได้โทรตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆเรื่องมันหมานครับผมอ่าย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเมื่อกี้นี่พ่ออ้ายซ้ายเลยได้คุยกันนั่น อ่าคุยไปนำก็เลยลืมปิดคลิปก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเอา <laughs> คุยคุยอยู่ในคลิปอยู่พี่น้องก็ลืมข้าวอ่ะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะย่างต่อพี่น้อง มื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศของหอยพยัคฆ์เป็นจังไดอุ้ยว่างอยู่เด้พี่น้องเพิ่นได้ขายหลายซั่นบ่ หอยพยัคฆ์เพิ่นได้ขายหลายมั้งมื้อนี้พี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ หอยพยัคฆ์ อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปนำแต่ถ้าเพิ่นกำลัง ต่อรองกันอยู่ผมก็บ่อยากรบกวนนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่อยากรบกวนเพิ่นให้เพิ่นซื้อเพิ่นขายเปิดโอกาสเพิ่นซื้อเพิ่นขายแต่ว่างัวดูบางเด้อพี่น้องมื้อนี้ดูเบาบาง หรืออาจจะบ่ทันเข้าเพราะว่ามื้อนี้เว้นอยู่พี่น้องหรืองัวอาจจะบ่ทันเข้าบ่ นะอาจจะบ่ทันเข้าเป็นไปได้พี่น้องแต่ว่าถือว่างัวบางแฮงมื้อนี้ถือว่าเบาบางเนี่ยขนาดของหอยพยัคฆ์ก็จะเบิดแล้วพี่น้องนี่ถือว่าบางแฮงถือว่าเบาบาง น้อยแฮงอ่ะเดี๋ยวไปทักทายหอยพยัคฆ์ ทักทายเพิ่นทุกสัปดาห์พี่น้องเนาะ มาทักทายเพิ่นเป็นนายฮ้อยที่อัธยาศัยดีแล้วก็ ซื้อง่ายขายคล่องเอากำไรหน่อยๆบ่เอาเปรียบนะครับซื้อมาถูกก็ขายไปถูกประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะผมจะไปทักทายเพิ่นถ้าเพิ่นเหลือบ่หลายดอกเหลือน้อยๆนี่นายห้างก็มาหาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเอาราคาบ่หลายนะพี่น้องประมาณนั้น เนาะอืม เพิ่นกำลังต่อรองกัน
ไอ้ยังว่าลูกนะ
อืม
นะ เอาชื่อแบบมิตรภาพแล้วกันนะ
<laughs>
นะ เท่าไหร่ล่ะครับ เราได้อะไร เนี่ยไอ้ตัวใส่เรือนเดียวเนี่ย วันเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเด้อ งัวหลายเดี๋ยวจึงทักทายเพิ่นเพิ่นกำลังซื้อกำลังขายกันอยู่เนาะเพิ่นกำลังยากอยู่เบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวเพิ่นเหลือบ่หลายดอกพี่น้องเนาะฮ้อยพยัคฆ์เพิ่นจะเหลือบ่หลาย <laughs> เท่าใดคู่ดำนี่เพิ่นสิเอาสิเอาเท่าใด อ๋อตัวละยี่สิบสองคู่ดำตัวละยี่สิบสองเพิ่นกำลังโอ้ตัวเดียวนั่นบ่ อ๋อตัวเดียวเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ อืม ให้เบิ่งไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำ เดี๋ยวถ้าทักทายฮ้อยพยัคฆ์คราวเดียวพี่น้อง มื้อนี้งัวบ่หลายพี่น้องงัวบ่หลายคาดว่าราคาจะ ดีเด้อผมคาดเด้คาดว่าราคาจะดีอยู่พี่น้อง ราคาจะโอเคอยู่ ผมคาดว่าเนาะพี่น้องเนาะ อืม งัวถ้างัวเป็นลักษณะมีเขางัวแก่ งัวมีอายุจั่งซี้ นายห้างเพิ่นจะมักเพราะว่าเพิ่นเอาไปเข้าคอกขุนแล้วเนื้อจะมาหลายเนื้อจะมาเต็มพี่น้องเนาะประมาณนั้นเนาะ อ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมงัวก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะในคลิปที่สองก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเนาะก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ